ขอเจริญพร ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ปัจจุบันนี้คงไม่ค่อยได้ยินกันแล้ว เดี๋ยวนี้คงเป็นทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป คำพูดนี้อาจจะออกมาจากความท้อแท้ หรือน้อยเนื้อน้อยอกน้อยใจ หรือน้อยเนื้อต่ำใจ ของคนที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี เห็นคนที่ทำไม่ดีกลับได้ดี ทำดีแล้วจะเอาอะไรมาวัดการทำความดี ในความคิดเรานี่น่าจะเป็นความสมควร ความเหมาะสมที่สังคมนั้นยอมรับ คนส่วนใหญ่ที่ทำแล้วเกิดผลดีต่อคนอื่น ทำให้แยกได้ว่าคนดีคือคนที่ทำให้เกิดผลดีต่อส่วนรวม ไม่เห็นแก่ตัว ทำให้เกิดคุณค่าต่อคนอื่น ส่วนคนไม่ดีนั้นก็คือคนที่ทำให้เกิดผลไม่ดีต่อส่วนรวม เห็นแก่ตัว ทำความเสียหายให้คนอื่น ส่วนได้ดีเป็นอย่างไรนั้น เป็นการทำอะไรสักอย่างแล้วได้ผลตอบกลับมาที่ตนเอง แล้วทำให้คนอื่นหรือตนเองเนี่ยรู้สึกดี คนที่ได้ดีคือคนที่ได้รับผลดีต่อตนเอง ให้ตนเองมีคุณค่ามากขึ้น คนที่ไม่ได้ดี คือคนที่ได้รับผลที่ไม่ดีต่อตนเอง หรือไม่ได้ตามที่ตนเองคาดหวังเอาไว้ ทำให้ได้ข้อสังเกตว่า การทำดีได้ดี เป็นการกระทำให้ผู้อื่นได้รับสิ่งดีๆ และเราอาจจะได้รับความรู้สึกดีๆกลับมา แต่เราจะพยายามมองในด้านตัวเราเองนี่มากเกินไป คาดหวังมากเกินไป เราทำให้คนอื่นดี แต่สิ่งที่เราได้รับนั้นกลับไม่ได้เป็นดังที่เราหวัง เราลืมไปหรือเปล่าว่า เราได้อะไร สิ่งนั้นคือความรู้สึกดีๆ ความสุขที่เราได้รับ หรือได้ทำให้ผู้อื่น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่วิเศษ ที่คนอื่นจะมองไม่เห็น เราจะรับรู้ด้วยตัวเองเท่านั้น เปลี่ยนความคิดบางอย่าง ไปหวังที่วัตถุมากเกินไป เราลองทำอะไรโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนสิ อาตมาอาจจะพูดแบบนี้ไม่ถูก เพราะทุกอย่างมีเหตุมีผล แล้วอะไรล่ะที่เป็นเหตุเป็นผล นั่นก็คือความรู้สึกดีๆ ที่เราได้รับนั่นเอง อย่าท้อถอยกับการทำความดีคุณโยมทั้งหลาย อย่างน้อยเรานี่ก็ได้ทำ อย่างน้อยเราก็รู้สึกดี ถึงผลที่เราคาดหวังไว้จะไม่เป็นไปตามนั้นก็ตาม แต่บางทีเรานี่ก็คิดนะ เช่นเราขยันตั้งใจทำงานนี่ต้องการให้งานออกมาดี แต่กลับมีปัญหาต่างๆ มองเพื่อนที่ขี้เกียจไม่ค่อยทำงาน กลับได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดีงานราบรื่น แต่เราต้องตึงใจ ต้องตึงใจให้เรากลับมาให้ได้ ไม่เช่นนั้นจะไม่หลุดจากความรู้สึกไม่ดีแบบนั้น ด้วยการคิดว่าเราอย่างน้อยเราก็ได้ทำ อย่างน้อยเราก็รู้สึกดี จะทำยังไงล่ะ เราจะก็พยายามทำความดีสิ ทำต่อไปต้องใช้ความพยายามให้มาก เพราะความพยายามเป็นการบ่งบอกถึงความตั้งใจ ที่จะทำให้บางคนจะบอกว่าเริ่มทำดีอย่างไรหลักง่ายๆ หนึ่งเราต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้ วันนี้เราจะทำความดี สองจะไปถึงได้ไง เราก็ต้องพยายามก่อน สามเรารู้ว่าเราต้องพยายามทำ เราก็จะเริ่มเองคำว่าอุตสาห์นี่มาจากอุตสาหะหรือการ <coughs> หรือพยายาม เดี๋ยวนี้คนจะแปลความหมายของคำพูดไปผิดๆไปเป็นการทวงบุญคุณคน เช่น ผมอุตส่าห์มารอคุณเลิกงาน อีกฝ่ายก็คิดว่าลำบากนะก็ไม่ต้องมาสิ แต่ก็ยอมมองถึงว่าคนพูดต้องการสื่อถึงอะไร เขาต้องการจะบอกว่าเขาทนความลำบากนี้เพื่อคุณได้นะ ความหมายแตกต่างกันเลย เรามองคนอื่นในแง่ดีบ้าง จะทำอะไรอะไรดีขึ้น แล้วจะทำให้คำที่ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปให้ลดน้อยถอยลงไปคุณโยมทั้งหลายอย่าท้อแท้กับการทำความดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วข้อนี้แน่นอนคุณโยม ถ้าเราไปแปลความหมายผิดนี่ มันก็ทำให้เราท้อแท้เนาะ เราอุตส่าห์ทำเนี่ยกลับไม่ได้ดี คนที่ไม่ทำกลับได้ดีนี่ มันจะทำให้เราท้อแท้ถึงเขาไม่เห็น แต่เราเห็นเรารู้สึกสบายอกสบายใจนั้นก็พอญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็คงจะพอแค่นี้กับคลิปนี้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาชมเข้ามารับฟัง อันไหนดีก็เก็บนำไปใช้ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ญาติโยมทั้งหลาย ขอเจริญพร